พุทธศาสนิกชนชาวพุทธเข้าวัดทำบุญในวันพระแรกของปีพุทธศักราชใหม่ ชมรมเครือไตตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจัดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่าครั้งที่หก ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเข้าอวยพรปีใหม่ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีพร้อมร่วมทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชม ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าว ทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษา เทศบาลนครแม่สอดค่ะ รับชมข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเข้าร่วมอวยพรปีใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี และร่วมทำบุญเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา นายสมชัย หัตยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และนายสุธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมคณะ ได้เดินทางไปยังที่ทำการผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา เพื่อเข้าพบนายหลิวกัวอู่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี เพื่ออวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้นำกระเช้าของขวัญและสิ่งของไปมอบให้ตามประเพณีปฏิบัติในช่วงเทศกาลปีใหม่ พร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณที่ทางจังหวัดเมียวดีให้ความร่วมมือในการทำงานร่วมกันของทั้งสองจังหวัดในทุกมิติ รวมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันภายใต้ความสัมพันธ์ Sister City บ้านพี่เมืองน้องที่จะพัฒนาไปสู่ความเข้มแข็งของทั้งสองประเทศ สู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไปในอนาคต จากนั้นนายหลิวโกอู ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีได้นำผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมคณะเดินทางไปยังวัดพญาจีหรือวัดหลวง วัดโกนาวินหรือวัดเก้าอัญมณี วัดมิจองกอหรือวัดจระเข้ และวัดเจ้าลงจีหรือวัดก้อนหินใหญ่ เพื่อไหว้ทำบุญร่วมกันสร้างความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถวายปัจจัยให้แก่พระสงฆ์และนำถุงเท้าถวายแก่พระสงฆ์ที่อยู่ในวัดด้วย นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดียังได้ร่วมหารือข้อราชการที่จะจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นในพื้นที่อำเภอแม่สอดและจังหวัดเมียวดีในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางจังหวัดเมียวดีได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดตากและหัวหน้าส่วนราชการไปร่วมงานวันชาติของประเทศเมียนมา โดยเป็นวันที่ประเทศเมียนมาได้รับเอกราชจากประเทศอังกฤษ ซึ่งปกครองประเทศเมียนมามานานกว่า เจ็ดสิบ ปี ทั้งนี้จังหวัดเมียวดีจะได้จัดงานดังกล่าวอย่างยิ่งใหญ่ที่บริเวณสนามหน้าโรงพยาบาลจังหวัดเมียวดี จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจสามารถเดินทางไปร่วมงานดังกล่าวได้ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เอามารับพร
ဆုပေးမယ်လို့ပြောလိုက်
သဗ္ဗိတိယောဝိဝဇန္တုသောကောရောဂောဝိနဿတုမာတိဘောတုံတရယတုခိတိကယုဘောဘဝအဘိဝရဏတိလိတနေသံဥဒ္ဓပဇာယိနောသတ္တရောဓမ္မဝဋ္ဌန္တိအာယုဝနောသုခံဗလံ။
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับเป็นปีวอก ซึ่งก็เป็นหนุมานแรงฤทธิ์นะครับ ผมในฐานะผู้ว่าการจังหวัดตากนะครับก็ขออำนวยพรนะครับให้ท่านผู้ว่าเมียวดี และคนเมียนมานะครับมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา เราสองจังหวัดจะโตไปด้วยกันและสองประเทศก็จะโตไปด้วยกันคือ Stronger Together พึ่งพาซึ่งกันและกันตามที่เราทั้งสองจังหวัดเป็น Sister City ซึ่งสิ่งนี้ความความเข้าใจซึ่งกันและกันจะเป็นนำมาสู่ เอ อี ซี ก็ขอให้ผู้ว่าการจังหวัดเมียวดีและทีมงานตลอดจนประชาชนชาวเมียนมามีความสุขความเจริญทุกๆประการตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ဒီတက်ခရိုင်ချုံမပြောတယ်ဒီနှစ်ထောင့်ဆယ့် ခြောက်မှာပေါ့
อธิบายครับ
ဒီတက်ခရိုင်တက်ခရိုင်နဲ့မြောက်ဒီခရိုင်ကြားမှာဟိုညီရင်ကိုလိုနေဝါရင်းနဲ့နိုင်နိုင်ငံကြားမှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေရောထိုင်းနိုင်ငံနဲ့မြန်မာနိုင်ငံပြည်သူတွေရောဟိုဒီဒေသတွေမှာဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုလည်းအတူတူကတိုးတက်ရင်းနဲ့နှစ်သစ်ကူးမှာကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေဆိုပြီးတော့ဆုမွန်ကောင်းတောင်းပေးပါတယ်ခင်ဗျ။
ဆုမကောင်းတောင်းပေးပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကလည်းအပြန်အလှန်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရင်းနှီးချစ်ကြည်မှုအရမောင်နှမမျိုးတော်ဖြစ်တာရော Sister City Stronger Together ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီရည်ရွယ်ချက်ရည်မှန်းချက်တွေနဲ့အတူအခုလိုကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံသူမြန်မာနိုင်ငံသားများကိုတက်ခိုင်အုပ်ချုပ်မှုကြီးထိုင်းနိုင်ငံကိုယ်စားပြုပြီးလာရောက်ဆုတောင်းပေးတဲ့အတွက်လည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပြီးတော့သာဓုအနုမောဒနာခေါ်ပါတယ်။ဒီနေ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါတက်ခိုင်အုပ်ချုပ်မှုကြီးကကျွန်တော်တို့မြဝတီခရိုင်မြဝတီမြို့နယ်မှာရှိတဲ့သက်တော်ရှည်ဆရာတော်ကြီးဖြစ်တဲ့ဘုရားကြီးတိုက်ဆရာတော်ကိုနဝင်းကျောင်းကိုမိကျောင်းကုန်းကျောင်းတိုက်ဆရာတော်နဲ့ ကျောက်လုံးကြီးဆရာတော်တွေကိုလှူဖွယ်ဝတ္ထုတွေကပ်တယ်။နောက်ဆရာတော်တွေသံဃာတော်တွေဆောင်းတွင်းမှာလာအေးချမ်းစွာသီတင်းသုံးနိုင်အောင်နွေးနွေးထွေးထွေးနေနိုင်အောင်ဆိုပြီးတော့ဒီအနွေးထည်ချည်စွပ်တွေပေါ့နော်လာပြီးလှူဒန်းခဲ့ပါတယ်။ဒီအတွက်ကိုလည်းမြန်မာနိုင်ငံကိုယ်စားပြုရောကျွန်တော်တို့ဒီတာ့ခရိုင်မြဝတီခရိုင်ချစ်ကြည်မှုကိုကိုယ်စားပြုတဲ့အနေနဲ့ရောကျွန်တော်တို့ကကျေးဇူးတင်ပြီးတော့ဒါဆရာတော်သံဃာတော်များပေးတဲ့ဆုအတိုင်းပဲဆုမွန်ကောင်းတွေတောင်းပြီးတော့သာဓုအနုမောဒနာလည်းခေါ်ပါတယ်။ဒီတာ့ခရိုင်အုပ်ချုပ်မှုဆုတောင်းပေးသလိုပဲကျွန်တော်တို့နှစ်နိုင်ငံနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားအပေါင်းမြဝတီခရိုင်မြတာ့ခရိုင်ဒါပြည်သူပြည်သားအပေါင်းဟာအေးချမ်းတည်ငြိမ်ပြီးတော့ဒီရင်းနှီးချစ်ကြည်မှုကိုစတဲ့တဘူတိုးပွားဆောင်ရွက်ပြီးတော့လူမှုဆက်ဆံရေးစီးပွားဆက်ဆံရေးယဉ်ကျေးမှုပူးပေါင်းဖလှယ်ရေးတွေကိုစတဲ့တဘူတိုးပွားရေးဆောင်ရွက်သွားပါမယ်။အေးချမ်းတည်ငြိမ်ပြီးတော့ငြိမ်းချမ်းချမ်းနဲ့ချစ်ကြည်ရေးကိုအတွင်းရှည်တည်တံ့ခိုင်မြဲအောင်ဆောင်ရွက်မယ်ဖြစ်ကြောင်းလဲဆန္ဒပြုဆုတောင်းရင်းနဲ့ဒါအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ကနေတော့ဒါဆရာတော်သံဃာတော်များမေတ္တာတော်နဲ့အညီဆုမွန်ကောင်းတောင်းပြီးတော့ဒါနှစ်သစ်ကူးဆုတောင်းလိုရာဆန္ဒတွေပြည့်ပါစေကြောင်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ညီကိုများအားလုံးတိုးတက်ရာတိုးတက်ကြောင်းတွေပြည့်စုံပြီးတော့လိုရာဆန္ဒလောဘပြည့်ဖို့ကျွန်တော်ကလည်းဒါထပ်လောင်းပြီးဆုဆုမွန်ကောင်းတွေတောင်းပေးပါတယ်။ကဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်။
ท่านผู้ว่าบอกว่าท่านผู้ว่าวันนี้ท่านผู้ว่าตากเอ่อข้ามมาฝั่งพม่าเสร็จแล้วมาคุยพรให้กับท่านผู้ว่าพม่าที่ช่วงปีใหม่เสร็จแล้วเอาสิ่งของมาถวายกับเอ่อที่ที่วัดต่างๆท่านผู้ว่าก็เลยขอบขอบคุณอย่างยิ่งครับเสร็จแล้วท่านผู้ว่าก็เลยขอคุยพรให้กับคนไทยทุกคนที่อยู่เมืองไทยจะได้แบบว่าตากกับแม่สอดตากกับเมียวดีนี่เป็นพี่น้องกันจะได้ร่วมมือกันตลอดไปครับสำหรับสวัสดีปีใหม่ปีนี้ครับ
ရှင်းကြတယ် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။
ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
ชาวไทยภูเขาเผ่าม้งในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ จัดงานปีใหม่ม้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณสนามกีฬากลางบ้านเจดีโคะ หมู่ หก ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายชัชวาลแสงจ้า รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก และนายไพฑูรย์อินถาวร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมหาวันเป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีปีใหม่ม้งประจำปี สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า โดยมีชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง สามหมู่บ้าน คือหมู่หก หมู่เจ็ด และหมู่สิบ ในพื้นที่ตำบลมหาวัน เข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คน ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน เช่น การโยนลูกช่วง การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน การแข่งขันตีลูกข่าง วิ่งเปี้ยว การแข่งขันชักเขย่อ เป้น้ำ และการแข่งขันยิงหน้าไม้ การแสดงเต้นรำของเยาวชน กลุ่มแม่บ้าน การประกวดเดินโชว์เสื้อผ้าเผ่าม้ง การร้องเพลง และการแสดงละครบนเวทีโดยมีชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานคึกคักทีเดียว รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากกล่าวว่า สำหรับปีใหม่ม้งนั้นจะตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งของทุกปี แต่ปีนี้ได้เลื่อนมาจัดในช่วงเทศกาลปีใหม่ของไทย และเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวม้ง เพราะชาวเขาเผ่าม้งมีศิลปวัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะชนเผ่า ซึ่งมีกิจกรรมที่สำคัญ คือการโยนลูกช่วงของหนุ่มสาว คนแก่คนเฒ่า ได้ถือว่าการจับคู่โยนลูกช่วงเป็นการเลือกคู่ โดยผู้หญิงจะเป็นฝ่ายที่มีสิทธิ์เลือก ถ้าชอบคนไหนก็สามารถเลือกโยนกับคนนั้น และวันขึ้นปีใหม่ของชาวเขาเผ่าม้ง ก็จะต้องเตรียมหมูไก่ ธูปเทียนเซ่นไหว้ บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ เพื่อขอพรด้วย ปีนี้ได้กำหนดการจัดงานปีใหม่ม้งจำนวน ห้า วัน ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยในปีนี้ได้มีการรณรงค์ให้ชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง สวมชุดพื้นเมืองหรือชุดประจำเผ่าด้วย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ซึ่งอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด มาเป็นเวลานานโดยทั่วไปจะยึดอาชีพทางการเกษตรเป็นหลักในการดำรงชีวิต ยึดถือและปฏิบัติตามวัฒนธรรมที่ถือว่าเป็นมรดกล้ำค่าของชุมชนต่อกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จึงได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลมหาวัน จัดงานประเพณีปีใหม่ม้งอำเภอแม่สอดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีไว้ให้แก่ชนรุ่นหลัง ได้ปฏิบัติสืบต่อและคงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป ชมรมเครือไตตำบลท่าสายลวดค่ะ จัดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่าครั้งที่หกค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่วัดไทยวัฒนาราม ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นางพิญญาเฮิงโม ประธานชมรมเครือไต ตำบลท่าสายลวด ได้มีการจัดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่าครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายธนยศปานขาว นายอำเภอแม่สอดเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมแห่ริ้วขบวนชนเผ่า ประกอบด้วยชนเผ่าไทยใหญ่ ชนเผ่าลาว ชนเผ่าไทย ชนเผ่ายะไข่ ชนเผ่ากะเหรี่ยง ชนเผ่าปะโอ ชนเผ่าพม่า ที่ได้เคลื่อนขบวนจากบริเวณสนามกีฬาโรงเรียนแม่ตาว เดินตามถนนสายแม่สอดริมเมย เลี้ยวเข้าวัดไทยวัฒนาราม และมีกิจกรรมการแสดงบนเวทีของชนเผ่าต่างๆ ประธานชมรมเครือไตตำบลท่าสายลวดกล่าวว่า ปัจจุบันมีคนไทยเชื้อสายไทยใหญ่ ที่เรียกตัวเองว่าคนไต หรือเงี้ยว ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแม่ตาว เทศบาลตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตากคนไทยเชื้อสายไทยใหญ่เหล่านี้ เป็นชนเผ่าดั้งเดิม ที่บรรพบุรุษได้อพยพมาจากรัฐฉานประเทศเมียนมา เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว มีวิถีชีวิต มีภาษา มีการแต่งกาย มีขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นของตนเอง ควรค่าแก่การอนุรักษ์ และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่ เหล่านี้ให้คงสืบต่อไปนอกจากนี้ในหมู่บ้านแม่ตาวจะมีชาวไทยใหญ่แล้ว ก็ยังมีอีกหลายชนเผ่าเช่น พม่า ลาว ปะโอ กะเหรี่ยง และปะหล่อ ซึ่งชนเผ่าเหล่านี้ได้นำเอาประเพณีวัฒนธรรมตลอดจนการดำรงชีวิตประจำวัน มาเผยแพร่ผสมผสานใช้ด้วยกันได้อย่างกลมกลืน และอยู่ด้วยกันอย่างสามัคคีสันติสุข ประธานชมรมเครือไตตำบลท่าสายลวดยังกล่าวต่ออีกว่า ตามที่ชมรมเครือไตตำบลท่าสายลวด ร่วมกับเทศบาลตำบลท่าสายลวด วัฒนธรรมจังหวัดตาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดตาก สภาวัฒนธรรมตำบลท่าสายลวด คณะกรรมการหมู่บ้านแม่ตาว ได้จัดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่าครั้งที่หก เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอำเภอแม่สอดได้ประทับใจ ได้พบบรรยากาศวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมของคนไทย เชื้อสายไทยใหญ่ เพื่ออนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยใหญ่ ชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมของราษฎรบ้านแม่ตาว เพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างราษฎรในหมู่บ้าน ระหว่างหมู่บ้าน คนไทยเชื้อสายไทยใหญ่ที่มีอยู่ในอำเภอแม่สอดและจังหวัดใกล้เคียง ได้มีโอกาสมาพบปะสังสรรค์ สร้างความคุ้นเคยกัน และเกิดความภาคภูมิใจในชาติกำเนิดของตน รับชมบรรยากาศผู้คนนับพัน เข้าวัดสวดมนต์ข้ามปี เพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนในอำเภอแม่สอดและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ต่างออกมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับการสวดมนต์ข้ามปีตามวัดสำคัญต่างๆ ในเขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ก็มีประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน โดยในช่วงหัวค่ำของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมามีประชาชนแต่งกายชุดขาว เดินทางเข้าวัดต่างๆในเขตเทศบาลนครแม่สอดและตำบลโดยรอบซึ่งมีการจัดพิธีทำบุญสะเดาะเคราะห์และการสวดมนต์ข้ามปีรวมทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้จุดเทียนเพื่อบูชาดวงชะตาและตามประทีปประจำวันเกิดต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นที่วัดมณีไพรสนวัดตรีรัตนารามวัดชุมพลคีรีวัดอรัญญเขตวัดดอนแก้ววัดสักทองวนารามวัดบุญยวาสและวัดดอนชัยเป็นต้น ซึ่งวัดแต่ละแห่งได้จัดให้มีการฟังเทศน์พร้อมการสวดมนต์ปล่อยโคม สามร้อยหกสิบห้า ลูกและตักบาตรทะเลบุญซึ่งเป็นการปัดเป่าทุกภัยจากปีเก่าและสร้างบุญกุศลเพื่อต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พุทธศาสนิกชนค่ะร่วมเข้าวัดทำบุญในวันพระแรกของปีพุทธศักราชใหม่ค่ะ พุทธศาสนิกชนชาวไทยในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดต่างเดินทางเข้าวัดทำบุญในวันพระศีลแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และฟังพระธรรมเทศนา โดยพุทธศาสนิกชนเถรวาทนับถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่ถือโอกาสไปวัดเพื่อทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และฟังธรรมเทศนาสำหรับผู้ที่เคร่งครัดในพระพุทธศาสนาอาจถือศีลแปดหรือศีลอุโบสถในวันพระด้วยนอกจากนี้ชาวพุทธยังถือว่าวันพระไม่ควรทำบาปใดๆโดยเชื่อกันว่าการทำบาปหรือไม่ถือศีลห้าในวันพระถือว่าเป็นบาปมากกว่าวันอื่นๆวันพระหรือวันธรรมสวนะหรือวันอุโบสถหมายถึงวันประชุมของพุทธศาสนิกชนเพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาในพระพุทธศาสนาประจำสัปดาห์หรือที่เรียกกันทั่วไปอีกหนึ่งคำว่าวันธรรมสวนะอันได้แก่วันถือศีลฟังธรรมธรรมสวนะหมายถึงการฟังธรรมโดยวันพระเป็นวันที่กำหนดตามปฏิทินจันทรคติซึ่งจะมีเดือนละสี่วันได้แก่วันขึ้นแปดค่ำวันขึ้นสิบห้าค่ำวันเพ็ญวันแรมแปดค่ำและวันแรมสิบห้าค่ำหากเดือนใดเป็นเดือนขาดถือเอาวันแรมสิบสี่ค่ำเป็นวันพระ โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ที่ชั้นสองอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนางไพเราะกาญจนสิงห์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันคริสต์มาสและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกกว่า ห้าร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างสนุกสนาน โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อให้คณะครูและนักเรียนได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของวัน และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม ประเพณีของการเฉลิมฉลองคริสต์มาสที่มีมา เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนและเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษ ทั้งการพูด ฟัง อ่าน และเขียน โดยมีกิจกรรมมากมายให้นักเรียนได้ร่วมแสดงออก ทั้งการประกวดคัดลายมือ การประกวดจัดป้ายนิเทศ การประกวดทำบัตรอวยพร การตอบคำถามแฟนพันธุ์แท้อาเซียนและคริสต์มาส การร้องเพลงวันคริสต์มาส และการประกวดมิสอินเตอร์ โดยมีการแลกของขวัญเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ในครั้งนี้ด้วยโรงแรมเซ็นทาราแม่สอดฮิลรีสอร์ทค่ะ จัดงาน Happy New Year สองพันสิบหก Country Night Gala Dinner ค่ะ ที่บริเวณลานโอเพ่นเฮาส์โรงแรมเซ็นทาราแม่สอดฮิลรีสอร์ท นายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอด เป็นประธานเปิดงาน Happy New Year สองพันสิบหก Country Night Gala Dinner โดยมีนายสมศักดิ์สายสวาทผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเซ็นทาราแม่สอดฮิลรีสอร์ท เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยในงานได้จัดเป็นธีมมนต์รักลูกทุ่ง แฟนซีปีใหม่ไทย โดยจะได้พบกับการแสดงหลากหลาย อาหารไทยสไตล์บุฟเฟ่พร้อมกับการคัดเลือกขวัญใจแฟนซีสีสันสดสวย สาวฮอตหนุ่มฮิต ในงานยังมีการจับฉลากหางบัตรโต๊ะอาหาร ให้เป็นรางวัลอีกมากมาย อาทิ สมาชิกเล่นฟิตเนส และว่ายน้ำ หนึ่งเดือน สองเดือน และสามเดือน บัตรรับประทานอาหารบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น และบัตรห้องพักโรงแรมหรูในเครือเซ็นทารา ซึ่งเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าต้อนรับปีใหม่ และร่วมเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยปล่อยโคมร่วมกันเพื่อเป็นการลอยทุกโศกเรื่องราวร้ายๆให้ผ่านพ้นไปและเตรียมรับสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต
สักนิดหนึ่งเราจะปล่อยโคมลอยเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ความโศกของปี สองพันห้าร้อยห้ สิบแปด ต้อนรับความโชคดีมีชัยสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
สุขสม นิยม ยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดา พวกท่าน สุขี
เราจะนับร่วมกันถอยหลังนะครับเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้ความสุขมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองงานการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขอขอบคุณครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับผม
ของชาวไทยจง
ใจ โย ใจ โย ใจโย
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ